สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
ฉันพูดอะไรก็ไม่ได้ ฉันก็เกือบแล้วเหมือนกัน ฉันเหนื่อยมากเลยนะ ในการไลฟ์ขายของในเนี้ย
นี่ก็ชุดบุ๋มนะ บ้านเราจะมีชุดแบบเขาบอกเอาอะไรก็ได้ ใส่ยังไงก็สวยเพราะคนมันเตรียมผิวเตรียมหุ่นมาได้
ฟางแต่งตัวไปไหนอะแต่งตัวสวยไปไหนอะไปฟางไปยืนดิ
โอ้ฟางอะชุดฉันน่ะฟางออกมาดิ
ไปเดินออกมา
ไม่เอา
มันชุดของฉันน่ะ
อายเขา
ฟางไป
ไม่หนูบอกก่อนว่าวันเนี้ยหนูมากางเกงดำเสื้อดำแล้วแม่แบบอยากให้เข้าไลฟ์ไงเปลี่ยนเป็นสีชมพูไงแล้วดูดิ แล้วดูดิ มันไม่มันไม่ใช่อ่ะ
ไปไปยืนตรงนู้นไปโชว์ตัว เราหลบค่ะเราของเก่าเราออกมา
มันไม่มันไม่ใช่อ่ะ
ไปยืนอยู่ตรงนู้น ไปเดินจากข้างในลงมา เร็ว
แล้วให้ฉันใส่อะไรเนี่ย
หลบสิแม่นี่ก็กลัวคนอื่นได้เกิดจริงๆเลย ไปเดินจากตรงนู้นมา
ไม่
เออ
หนูโดนแกล้งอีกแล้วทุกคน
เราไปนอนทำหนังสือพิมพ์ที่ไหนมาข้างหลัง
หนูหนู นี่แล้วเนี่ยไม่ได้โกหกเนี่ยชุดที่ใส่มาวันนี้
นั่นชุดจุ๋ม
ไม่นี่ชุดหนู
ชุดนาง
กางเกงดำเสื้อดำอ่ะ
ไหนไปเดินออกมาสิแบบสวยๆ
มันก็ไม่ได้ปะมันไม่ได้ปะ
มิสแกรนด์
เอาต้องเดินดีๆ
ดูดิ
ไหนใครว่าข้าวแบบนี้สวยบ้าง
ข้าว
เร็ว
มันไม่หนูเหมือนนางซินจริงๆนะ คุณคุณบุ๋มคะคุณบุ๋มคะเหมือนเป็นพี่จุ๋มสอง
ร้านเช่าชุดต้องเข้าแล้ว ฮะ หมายถึงให้ฉันปล่อยให้คนอื่นเช่าอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่มีคนจะมาซื้อแล้ว
ฉันคิดนะ
วางเงิน
แต่ฉันรู้สึกว่าแค่เนี้ย มันยังรกไม่พอเหรอ
ปล่อยเช่าไงปล่อยเช่าแล้วก็ปล่อยเช่าชุดที่เราใส่ไง
ออกปะ ไม่จ้า ขายค่ะ ไม่มีที่วางหรอกค่ะ เออ มันจะถลายลงมา
โซ่มันถ่วงอ่ะ
พี่ปูโทรศัพท์
เราอะถามทุกอย่าง จริงๆ ทุกคนในไลฟ์เนี่ยคือถามทุกอย่าง วันนี้วันอะไรวันศุกร์เหรอ
วันนี้วันศุกร์
วันนี้วันโศกวันของดิฉัน
นี่ไงแม่เขาจะแม่เขาจะไปแล้ว
โศกเสาค่ะ โอ้โห
แม่เขานัดเพื่อนไว้
สามรอบค่ะสามที่ค่ะไปเที่ยวที่เดียวนะ ไปแล้วต้องไปคุ้ม ตืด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 
อ้าวเปิดเพลงให้แม่เต้นดีกว่าปะ
ไอ้อย่าวันนี้ชุดไม่พร้อม
มา
ที่จริงน่าจะเปลี่ยนชุดนะชุดที่จะไป
แม่ไปยืนเดี๋ยวหนูเปิดเพลงให้ผ่านคุโรมิ
อุ้ย อะไร
คุณโรมีน่ารักมาก
ไปเรียนมาดีกว่าเอาเดินแบบดีกว่ามันคุ้มการโพสท่าการอะไรมันจะคุ้มมากกว่า
โนค่ะเดินแบบมันสวย no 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 no
เต้นนี่เหรอ
โอ้ยปิดบลูทูธก่อน
อุ้ย เดี๋ยว พร้อมซิงเกิลใหม่นะ
มา พร้อมยัง
พร้อมซิงเกิลใหม่นะ
แม่เอาเลยแม่โชว์ตัวเลยแม่อยู่งี้แม่อยู่กลาง
แม่เรา
stage อันนี้คือ stage
หนูบอกแล้วว่าถ้าแม่แบบไม่ติดสวยแม่จะสวยกว่าเดิมเยอะมาก จริง
ไม่ติดสวยยังไง
เอาเพลง
ฉันก็สวยธรรมชาติอยู่แล้ว
กล้วยตานี
หน้าจะไม่ได้แต่ทำอะไรเลยศัลยกรรม
กล้วยตานีนี่ไม่ได้ผิดกฎ TikTok อะไรเนอะ ผิดกฎไหม
เพลงเด็กไม่ได้นะ
อุ้ยสวยว่ะ
พร้อมยัง
นี่สวยมาก อะไร อุ้ย
เอางี้
เบื่อนะ
ฟาง
อะไร
เดี๋ยวฟางมาเต้นคู่แม่ก่อนฉันพักก่อนเดี๋ยวฉัน
หนูก็พี่ปูพี่ปูหนูกลับบ้านแล้ว
แต่เธอบอกจะช่วยฉัน เขาบอกด้วยนะว่าเขาจะลาออกแล้ว และเขาบอกว่าเขาจะมาเป็นแอดมินหนูด้วย
หนูไม่ได้พูดว่าหนูจะลาออกเลย
เธอบอก
หนูไม่ได้พูดเลยไม่ได้ไม่ได้พูดนะคะทุกคน
ไป แม่ เร็วเริ่มผอมลงจ้าจริงเหรอ หรอพี่ปูว่าหนูผอมรู้ไหม
หอมมากเลยชุดเต็มเลยอะ เอาดิมาดิ
นี่แม่พร้อมแล้วเออ
ฟางไป
วิฟางแต่ว่ากระโปรงเหมือนหาง
ไม่เอาแล้ว
เธอใครอยากเห็น
เครื่องเลย
ให้แม่ฉายเดี่ยว
แม่ใครอยากเห็นแม่เคาะใจเร็ว
จริง
ใครอยากเห็นแม่เต้นเพลงกล้วยตานีใครเคยฟังกล้วยตานีเด็กสมัยนี้เคยฟังไหมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแม่จะรู้
กล้วยตานีเป็นยังไง อ๋อที่อย่างนี้ใช่ไหม
อะไร
ตอนนี้ที่ดังที่สุดคืออย่างนี้
อ่ะไหนกล้วยตานีอะไร
แล้วก็แล้วก็อย่างนี้แล้วก็ อันนี้ดังมากตอนนี้มาแรงดิฉันรู้
เรื่องอะไร
ไม่รู้เดาเอา
นี่เลยเปิดเลยเดี๋ยวให้แม่เขาเต้นเอง แม่เขาทำได้อยู่แล้วเขาเป็นครู
ขอใจให้แม่หน่อยได้ไหม
เขาเป็นครูแอโรบิก
เรื่อง ขอดูก่อน
เธอขอใจก่อน
แล้วชุดแบบนี้เต้นนะ พี่ปูยิ้มพี่ปูเหมือนใส่ชุดนอนมาเลย
เทพสามตา เทพสามตาบนสมัยใหม่ไงกล้วยตานีนี่แหละเธอไม่เคยฟังอ่ะดิ
นี่มีคนขอบอกว่านกกรุงหัวจุก
ไหน
เหมาะกับแม่เนาะ แม่เต้น
แม่เร็ว
เต้นยังไงอ่ะ
เอาท่าเมื่อกี้เลยก็ได้แม่
นี้บอก
แม่ติดสวยอ่ะ ฮิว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 แล้ว
บุ๋มแม่ไม่เคยฟังนะมันจะดูไม่ดีคนเขาดูเราไม่ใช่น้อยนะ
ฟางไป
ฟังเต้นยังไง
พี่ปูช่วยด้ว
เร็ว
ย
ฟางต้องไป
หนูไม่รู้จักเพลงนี้คืออะไร
เต้นไปเต้นให้เต็มที่เดี๋ยวเอาคารินไปใบหนึ่ง ไปเต้นเร็ว ลุก
แม่ แม่เต้นเลยแม่เป็นครูแม่เป็นแม่
แม่ไม่ได้แม่หลบ
แล้วพอเอาเดี๋ยวมาตอนนี้
เป็นครูสอนแอโรบิกไง
ไปเอาเอาคารินใบหนึ่งจะเอาโพเอาโพอิงสี
แม่เป็นครู
มันคืออะไรอ่ะ
อะไร จะเอาโพอิงสีอะไร
แม่
แม่ค่าจ้างเหรอ
หนูยอมสะพายถุงสายลุงก็ได้นะ
เร็ว หรือว่าโพอิงมันไม่ได้จะเอาไอ้นี่ ให้คอร์สใบใหญ่
เฮ้ยอันนี้จะลุก
สีดำไป
พูดจริงเปล่า
ให้จริงเต้นนะ
เต้นยังไงคือเพลงอะไร
เต้นนะ
จริงๆมันจะลุก
เดี๋ยวก่อนทุกคนคะช่วยเป็นพยานนะคะแล้วก็
ให้คอร์สสีดำใบใหญ่ใบหนึ่ง
เออเอาเป็นพยานนะ
เออไป เออ
ได้เดี๋ยวเนี่ยจบงานนี้หนูไปทองหล่อกับแม่ต่อเลยนะเนี่ย โอ้เขาเรียกว่าอะไร feel มันมาแล้วไง
ช่วยเอาอยู่
อ้าวฟิลมาให้จริงนะ
พี่บุ๋มพี่บุ๋มพูดพูดแล้วนะพี่บุ๋มพูดแล้วนะ
พี่ปูเป็นพยานหรือให้จริงอะ
พี่บุ๋มพูด
มันเต้น
แต่ต้อง
แล้วนะ
ยังไงวะข้าวเต้นเพลงอะไร
พ้นจากรังตรงนี้นะแต่ให้จริง
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันหนู
แต่ต้องแสดงให้ดีไง
ต้องเต้นให้ได้นะให้คนกรี๊ดอ่ะ
เออ
หนูไม่อยากจะพูดหนู
ใบนี้เปล่าวะ
ไหนโอ้ยอันเนี้ยเอาไว้ใส่กระสอบปุ๋ยอะ
ใบนี้ยังไม่ได้ใช้ป่ะหรือใบนี้
หนูไม่อยากจะพูดหนูไปเต้นที่ข้าวสาร
เออ
นี่ใบฉัน
ถึงตีสองอ่ะ
ใบฉันใบใหม่อยู่นู่น
จะบอกว่านี่เลยแบบ
สีสีสีเงินไม่มีเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นตะคริวอะ
อ่ะแล้วไม่จ้างแม่เหรอ
แม่จ้างทำไมอ่ะ
แม่แม่ต้องเต้นแล้ว
คารีเอ้ยเอาเอาเอานี้ไปแต่ว่าเดี๋ยวให้ใบใหม่อันนี้ใบฉัน
แล้วชุดอะชุดมันน่ารักมาก
เออ
เปลี่ยนไหมล่ะ
เลยอะ
ไม่คืออะไรล่ะ
จะเปลี่ยนไหมล่ะ มาพร้อมยัง
ชุดน่ารักเนี่ยดู
เอาเร็วทุกคน
แล้วเตรียมด้วยนะ
กดหัวใจหน่อยเร็วขอแสนแล้วจะให้เต้นแล้วเร็ว
มันไม่ใช่เลย
สองคนอยู่
อ้าว
แสนใจเร็ว
ในชุด
แม่
แม่จะเอาอะไร
ไม่เอาอะไรเอาเต้น
เออ
หนูให้แม่เปิดหนูให้แม่เปิด
เอาฟัง
พร้อมนะ
ก่อนหนูให้แม่เปิดก่อนเลย
มึงไม่ต้องอะไรข้าว
หนูไม่ให้แม่
กูยังไม่รู้
แม่
เปิดก่อน
เลยให้ทำอะไรกูก็ทำได้เพราะกูเก่ง
ชอบพูดคำหยาบอ่ะ แม่พูดคำหยาบอีกแล้ว
เออ
ขอโทษค่ะเพราะหนูเก่ง
อ่ะ แป๊บนึงนะพอดีว่า
ไม่ให้เต้นสวยใช่ไหม
พอดีว่าไม่ได้จ่ายตังค์
ทำไมอ่ะ
นี่แม่เอาเลยเออหนูให้แม่เปิดก่อน
เพลงอะไรวะสกอย
อ๋อมันไม่สนุกอันเนี้ยมันมีไม่หนุก
ถ้าเธอเปิดเพลงไม่ดีฉันจะเต้นดีทุกทุกอันแหละ เพราะฉันเต้นเข้าจังหวะฉันเป็นครูสอนเต้น
เออ
เออเอามาสิ
ด่าไปอีกด่าไปอีกก่อนให้โฆษณาหมดก่อนด่าไปอีก
อันนี้นะอันนี้มีเวลาเหลือนะคะเรียนมานะคะอันนี้คือโพสนะคะนางแบบนะ
ด่ามาอีกเยอะๆก่อน
หันปุ๊บ
บอกให้ด่าไม่ได้บอกให้โชว์เดินเต้นเดิน
เอามา
โฆษณามันยังไม่หมดแป๊บนึง
เอารองเท้าข้าวไปเอารองเท้าแก้วมาดิมันจะได้เต้นดีไปเอารองเท้าแก้วมา
ไม่ได้ซื้อพรีเมียม
ต้องเอารองเท้าแก้วด้วยเหรอแม่
เออไม่ได้ต้องใส่
ต้องใส่
มันจะขึ้น step เลยอ่ะ
ได้แม่พูดไปก่อนแม่พูดไปก่อนเอารองเท้าคู่ไหน
โหเนี่ยเหมือนครูสอนบัลเล่เลย เอาเปิดเร็ว
แป๊บนึงไม่ได้ซื้อพรีเมียม
ทำทุกอย่างเลยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
ขาสวยเนาะชมเองนะ
ทุกคน
ใช้ได้เลย
นกกรงหัวจุกคือเพลงอะไรเนี่ยอ่ะอ่ะ
แม่เอานี้ไปก่อนได้ไหม
โอ้ได้ได้ได้สีชมพู นี่แหละมันต้องอย่างนี้เนี่ยมันขึ้นมันไม่ได้
เอออะ หนูเหมือนซินเดอเรลล่าจริงๆเลยนะตอนเนี้ย
ตายแล้วพี่ปูใช้ได้ไหม
นกกรงหัวจุกนกกรงหัวจุกคือเพลงอะไร
สวยสวย
อ๋อ
โถมันมีอยู่ตัวหนึ่งที่อย่างเงี้ยที่ที่ที่กระดกอย่าง
เพลงที่แม่เต้น
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี้แล้วก็อย่างนี้แล้วก็
นี่นี่
มันริก จอกควิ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 ก
ดัง
อ๋อ
จอกจอกควิกกุลีตีแกวด
นี่ไงลิแขวกนี่
เสียงเด็ดอยากเป็นเจ้าของ
หนูแขวก
หนูยังไม่รู้จักเลยอ่ะ
เสียงนกกรงหัวจุกมันริก
โอ้
จอกควิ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 กจอกจอกควิกกุลีตีแกวด เสียงเด็ดอยากเป็นเจ้าขอ
นี่แหละ
ง
วิกวิกนี่แหละ
พี่ปุ๋มไม่เอาเลย
เสียงนกกรงหัวจุกมันริก
อันนี้แหละกำลังดัง เขาเริ่มต้นอย่างนี้ใช่ไหม
จอกควิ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 กจอกจอกควิกกุลีตีแกวด
แล้วก็ฟิต
เสียงเด็ดอยากเป็นเจ้าของ
เยอะเยอะหน่อย
เอาทำอ่ะเดี๋ยวรอพร้อมนะ
ตายแล้วที่เขาชอบแม่เขาเราชอบเลยอะผู้ชายอะ
เสียงนอกกรงหัวจุกมันริก
แม่ระวังโป
ทำอย่างเงี้ย
จอกควิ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 กจอกจอกควิกกุลีตีแกวด
เริ่มต้นอย่างนี้
เพลงจบแล้วเนี่ย
เสียงเด็ดอยากเป็นเจ้าขอ
เอาใหม่เอาใหม่รู้แล้วเริ่มต้นตั้งอย่างนี้ใช่ไหมตั้งอย่างนี้อ่ะตั้ง
ง เสียงนอกกรงหัวจุกมันริก จอกควิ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 กจอกจอกควิกกุลีตีแกวด
ตีแรงอยู่นะเรา
เสียงเด็ดอยากเป็นเจ้าของ เสียงนอกกรง
เราตีแรง
เชื่อ
หัวจุก
อยู่นะ
ไหมว่าวัยรุ่น
มันริก
ปับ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 
จอกควิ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 กจอกจอกควิกกุลีตีแกวด เสียงเด็ดอยากเป็นเจ้าของ
ไม่เต้นไม่มันอ่ะ
เสียงนอกกรงหัวจุกมันริก
มันต้องเต้นหลายคนบุ๋มแค่นี้แม่ก็แย่แล้วนะ
ฟังไป
จอกควิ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 กจอกจอกควิกกุลีตีแกวด
ให้แม่สอนนี่แม่สอนหนูเลย เอาไง แม่ต้องสอน
เสียงเด็ดอยากเป็นเจ้าของ
นี่ไงก็คือเริ่มต้นอย่างนี้ใช่ไหมข้าว
แล้วทำอย่างนี้
เสียงนอก
โอเค
เสียง
แล้วก็
กรงหัวจุก
นอก
ย่อ
นี่ไง
มันริก
นี่ไง
แล้วก็
จอกควิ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 กจอกจอก
เอาหันหน้ามาตรงมาดิหันหน้าตรงสิ
นี่แม่เราต้องหัน
ควิกกุลีตีแกวด เสียงเด็ดอยากเป็นเจ้าของ
ไม่ของหนูมันไม่เห็นไง หนูมันไม่เห็นเนี่ยหนูทำไปมันไม่เห็น
เสียงนอกกรงหัวจุกมันริก
เอามาทำเองดีกว่ามาลุกมา
ใคร
ไม่
จอกควิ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 กจอกจอกควิกกุลี
ก่อน พี่บุ๋ม ใครอยากเห็นพี่บุ๋มเต้นเพลงนี้มาเลยแสนใจรัวๆ
ฉันเต้นได้อยู่แล้วเรื่องการเต้น เรื่องเต้นแบบแว้นๆนั่นฉันถนัด
เออ
สอนมาดี
แล้วถ้าหนูเต้นน่ะ แม่ตายนะ
แม่ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่า
รู้ยัง ถ้าหนูเต้นน่ะแม่ตายนะไม่รู้
ให้หนูน่ะเด่นในบ้านแต่แม่ไปเด่นแถวทองหล่อสุขุมวิทเอกมัย คนละไซกันค่ะ
เอาเลยพี่บุ๋มเอาเลยเอาเลยพี่ปู
ลุกเลยก็บอก
เตรียมถ่ายวิดีโอ เอาเลยเพลงนี้นกกรงหัวจุกเนี่ย เอาเลย แสนใจเลยค่ะเร็วๆเลยค่ะ
คู่แม่หน่อยเห็นไหมเนี่ยมา
แสนไปแล้วแสนใจไปแล้ว
ไม่ทำอยู่
อ๋อ
แล้วตอนนี้คนกดเยอะด้วยพี่ปู
นี่เลย
ทำก่อนที่บุ๋มจะบอก
มีแต่คนบอกกอบอเต้น
แกวด เสียงเด็ดอยากเป็นเจ้าขอ
เอ อ
ง
ทุกคนคะเตรียมเตรียมเลยนะคะ
เสียงนอกกรงหัวจุกมันริก จอกควิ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 กจอกจอกควิกกุลีตีแกวด เสียงเด็ดอยากเป็นเจ้าของ
ใช่ปะ เต้นท่านี้ปะ